มันแก่งก่อนใส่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 เราลูกตา
เออ ใส่ละใส่ละโอ
สวัสดีค่ะพ่อ้ปู่แม่ย่าค่ะ
ด คือผู้งามแท้บัดนี้
ใครล่ะพี่นาง
ลูกโตคือผู้งามแต่เที่ยว
ว้ายมันผู้งามเลย
ผู้งามคนไหนคะเจ้าบ่าว
เอาคุยเอา
หลาย
มา
คุยเอา
บ่นั่น
ผู้งามแท้ลูกลาซื้อว่าจังไดล่ะลูกสะใภ้ยา
เจ้านั่นน่ะคุยเอา
ชื่อว่าจันฉายสุดสวยค่ะย่า
จัดฉาย
จันชายอีหลี
ลูกก็งามน้ำก็คง
มันงามได้ไข่ตัวแม่เสียว
ใช่แหละเจ้าบ่าวผู้ใดคะคุณย่าค่ะ
ลูกชายเจ้าเด้
ไม่ยังล่ะแม่
บุญท่าน เอาน้ำคุณไว้เลยเอาน้ำใสไว้ดอก ไปแนะนำไปทักทายบาทีภรรยาของเจ้าเดี๋ยวนี้
อีเมียก็ได้เนาะ
อัน
คนแห่งเจ็บอยู่นี่แม่ห้วย
ไอ้บุญท่าน ไอ้บุญท่านไข่หัวตะเศร้าใหม่ๆลูกทักทายว่าจ่าทำความรู้จักกันจะข้าวสักกันลูกเถอะ
ซื้อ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 ว่าอหย่างก่อนค่ะย่าค่ะ
บุญท่านจะล
โอู้โห
กน้องจันชายน้องจันชาย
จันชายอีหลี
สวัสดีค่ะพี่บุญท่าน
มามาตีตั้มมาแต่ละบัดนี้ไหม
พี่บุญท่าน
โอ้ย
ได้ยินข่าวว่าเจ็บมองใดโอ้จะเป็นโศกลายพอดีแล้วมาเจอกับคนโชคดีกับจักจันไฉล่ะมันไม่จะเป้าให้มาก
อีเมียก็ได้เนาะ โชคดียังหยุดอันนี้จันชาย
เอา
ยังมาหูจักกันเลยฮะยังมาเฮ็ดแบบนี้นะ
ต้องเขินดอก
ยังมาว่าเขาเขินอีก
พี่บุญเอ้ยถือว่าอ้ายโชคลายให้ลืมลายอย่าจดจำนางสิคันอาสาบอให้มีแนวพลอย
ผู้ยิ่งเอียงมาส่วนลวดทั้งแต่บัดนี้ฮะ
ปู่ย่าคอยดูคอยไพ่คนงามไทยบ้านสา
จะเป็นง่ามมองใด
ทุกตรง ยากขนาด อยากได้หยังสีเป้าหาปอนิบัติวันอายผู้ไม้รวมห่วมสอง
ผู้ใดต้องการแบบพันจันชัย
ส่วนคาดองอีน้อง เอากันก่อนผ่อนที่หลัง
เนี่ยเฮ็ดแบบนี้
ถึกใจ
เฮ้ย
แม่ก็ได้ ส่วนขาดองอีน้องเอากันก่อนผ่อนที่หลัง เรื่องสตังค์หรือเงินทองบ่คาดเขินสนุกใส ขอแต่สายใจน้อง ผัวเพียงหนอสู้ปละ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 
ผู้ใดเป็นผัวเจ้าตาเหรอฮะบอกดีๆนะ
กสิเปลี่ยนอยู่ไว้ไว้นี่ล่ะ ตกลงกันให้เรียบร้อย คอยหามือดอกแตง พี่เอ๋ พี่บุญท่านป้า ดชีวิตนี้จันชายบอกคิดเลยว่า จันชายสิบ่ได้เจ้าบ่าวรูปหล่อ สูง ผอม ถูกใจจันชายเหลือเกิน สิบอกให้พี่บุญท่านรู้ไว้เด้อว่าชีวิตนี้จันฉายถึงแม่จันฉายสิสวยขนาดนี้มีคนมากมากกว่ามากก็แล้วแต่แต่ว่าจันฉายสิว่านอกใจพี่บุญท่านเด็ดขาด
สิบ่นอกใจอีหยังยังบ่นี่เฮ็ดหยังกันเลย
ถ้าหากบ่เสือนี่
นี่เนาะ
จันฉายขอมีการผูกมัดจำด้วยท่านี่
ผูกมัดจำยังบ่ได้ เฮ็ดแบบนี้วะฮะ
ลูกละ หอมขึ้นมาละหอมขึ้นมาละ
ฉัน
หอมขึ้นอีหยังก็บ่ได้มักเจ้า
ตามองตาพาอุราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันรักเธอ
ไม่เศร้าในอีแม่อะไร
จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้นะเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉัน
ไม่เศร้าในอีแม่
ยากอะไรเนาะ
โอ้ยเสียเราไปอาจารย์แต่
เว้ย แนวใดเด้อเดี๋ยวนี้
เป็นจังไดลูกเป็นจังไดลูก
กระเสียวละแม่
บ่ได้มักแม่แม่ห่วย